มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทิพยประกันภัยผู้นำทางด้าน digital insurance เขาจัดของเล่นใหม่มาให้กับลูกค้านะฮะเจ้าของเล่นใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่ได้มีเพื่อบริการด้านการประกันภัยหลากหลายของทิพยประกันภัยเท่านั้นนะครับแต่ยังมีฟังก์ชันที่ลักษณะเป็น
ค่ะ
entertainment นะฮะคือสนุกกับมันได้อีกด้วยนะฮะนวัตกรรมใหม่ที่ผมพูดถึงเดี๋ยวขอภาพหน่อยนะฮะคือเนี่ยฮะ InsurVerse Capsule by DHIPAYA INSURANCE เป็น kiosk บริการประกันภัยรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจากทิพยประกันภัยคือเขาไปร่วมกับสยามพิวัตรครับวางตู้ kiosk แปด จุดครับให้ลูกค้ามาใช้งานได้เลยนะฮะเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะก็จะมีวางอยู่ที่สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์ไอคอนสยามก็เข้าไปทดลองได้ในทุกจุดเลย ทำอะไรได้บ้างฟังก์ชันนี้เนี่ยนะฮะ คือสามารถซื้อประกันภัยก็ได้
ค่ะ
ตรวจสอบกรมธรรม์แจ้งเคลมค้นหาศูนย์ซ่อมโรงพยาบาลพูดง่ายๆเหมือนแบบ มีพนักงานของทิพยประกันภัยคอยให้บริการน่ะแต่ว่าใช้บริการผ่านตู้นะครับหรือว่าถ้าเราไปกดกดกดแล้วงง
ค่ะ อืม
นะฮะยังสามารถ video conference เพื่อรับคำปรึกษาหรือแก้ไขปัญหาในการทำประกันภัยกับเจ้าหน้าที่ทิพยประกันภัยผ่านกล้องที่ติดอยู่ใน kiosk นี้สะดวกสบายมากนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบทิปคอยเพื่อแลกสิทธิประโยชน์แล้วก็ยังมีกิมมิคน่ารักน่ารักถ่ายภาพที่ระลึกกับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ครอบครัวผ่าน digital photo แล้วก็ปริ้นรับไฟล์ไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวฟังรายละเอียดเรื่องนี้นะฮะจากคุณสมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนกันหน่อยครับ
ร่วมมือในวันนี้นะครับก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ด้านการประกันภัยนะครับที่ทิพยประกันภัยได้จับมือร่วมกับสยามพิวัตรนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำในเรื่องของ retail ศูนย์การค้านะครับที่เป็นที่นิยมโดยทั่วไปในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในช่วงของการเปิดประเทศต้อนรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวนะครับทิพยประกันภัยเราก็ได้มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเรียกว่า InsurVerse Capsule นะครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อหรือว่าต้องการจะค้นหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยนะครับที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นการเปลี่ยนวิถีหรือแนวการที่จะสัมผัสกับธุรกิจประกันภัยนะครับก็สามารถจะนำธุรกิจประกันภัยมาใกล้ตัวของผู้บริโภคทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้างสรรพสินค้าที่เป็นที่นิยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหรือเป็นเรียกว่านวัตกรรมใหม่และก็เป็นการดำเนินการตามไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความต้องการความสะดวกรวดเร็วแล้วก็เรียกว่าทันสมัยชิคนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้ธุรกิจประกันภัยนั้นนะครับอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นแล้วก็สามารถจะซื้อหาแล้วก็ค้นหาได้อยู่ตลอดเวลาครับการที่เราร่วมกับสยามพิวัตรนะครับเพราะว่าสยามพิวัตรเองนั้นนี่นะครับเป็นแบรนด์ของผู้ประกอบการด้านศูนย์การค้าที่เป็นที่ ยอมรับโดยทั่วไปว่ามีการแสวงหาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เรียกว่ามีคุณภาพล้ำทันสมัยนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการที่สยามพิวัตรนั้น ก็ล้วนแต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพนะครับ เพราะฉะนั้นการร่วมมือกันทั้งสององค์กรนั้น ก็เชื่อว่าจะทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน ในยุคปัจจุบันและในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ
ก็มีทั้งหมด แปดจุดแปด ตู้นะฮะ มีที่สยามพารากอน
ค่ะ
สยามเซ็นเตอร์ และไอคอนสยามนะฮะ InsurVerse นะฮะ by ทิพยประกันภัยนะฮะ